ก็ วันนี้ทีมงานติดตั้ง 1 แผงนะครับ570 วัตต์กับปั๊มครึ่งแรง 300 วัตต์นะครับท่อนิ้ว 2 หน้างานที่บ้านกุดชุม แก้งกอกศรีเมืองใหม่เรานะครับแผงตั้งเรียบร้อยนะครับ ตัวแผ่นนะครับตัวนี้เป็น 570 วัตต์นะครับ570 วัตต์ใช้ต่อหม้อนะครับวางแผงเดียวเลยนะครับ570 SUNFREE นะครับรับแสง2ด้านนะครับตัวแผ่น นี่หน้าแผ่นของเรานะครับ บ่อบาดาลอยู่ตรง นะครับตรงใกล้ๆกับ ช่างอยู่นะครับก็ ตรงนั้นมันเป็นสวนยางนะครับเราก็ตั้งแผงตรงนี้แล้วก็ลากสายแผงไปนะครับ ข้ามไปเลยนะครับ งานก็ลูกค้าปลูกหญ้านะครับตรงนี้ อยู่ที่กุดชุมนะครับอยู่ที่กุดชุมแก้งกอกศรีเมืองใหม่เรานี่แหละนะครับ หน้างาน ใช้ปั๊ม100วัตต์ ขอไป300วัตต์นะครับท่อออกนิ้ว2 1ตัวนะครับ ก็เป็นบ่อบาดาล6นิ้ว6นิ้ว38เมตรนะครับแต่ตัวนี้เราลงแค่20เมตรนะครับเพราะปั๊มเล็กมันกินน้ำไม่มากนะครับไม่ต้องลงลึก สูบเรื่อยๆเอานะครับ ตัวปั๊ม3 SC 3.5 ครับตัวนี้ 3.5 Q 300 วัตต์ H 35 เมตรนะครับ24 โวลต์บ่อบาดาล ลงไปแล้ว5ท่อนนะครับ20 เมตร ท่อนิ้ว2นะครับนิ้ว2หย่อน5ท่อน20เมตรนะครับออก ประมาณนี้นะครับน้ำจากปั๊ม300วัตต์นะครับแฮนดูโร ไฟลงนี้เลยป่ะครับ
พอครับผมสิ ต้มสา
วะ นั่นสิซอดินปะ ให้สิปิดกัน
เพิ่นสิเอาลงเพราะว่า
วัดอยู่
17,000 บ่ลูก
แม่นครับ430นะครับ โวลต์36นะครับ เข้าเครื่อง 2,800 กระแส12 แอมป์นะครับ
มันมีชัยมีแสง
โอเคนะครับงานตู้ control ตัวนี้ต่อท่อออกมาให้พ้นดินนะครับ ท่อนิ้วสอง น้ำก็ประมาณนี้นะครับ เต็มท่อนิ้วสองนะครับ ไหลเรื่อยๆนะครับไหลเรื่อยๆแป๊บเดียวก็นองประมาณนี้นะครับ กลับมาหน่อยได้หน่อยขึ้นข้าวเดียวนี่
โอเคอยู่ครับตามนี้
<laughs> ครับ
ตามแห้งมันนั่นละ
แม่นครับทำแห้งปั๊มมัน
โอเคอยู่ครับ
ปล่อยลงสานี่นะครับ
แห้งครับ
นี่ครับปล่อยลงนี้นะครับ สูบลงเรื่อยๆโอ้นี่น้ำก็ยังหลายอยู่เนาะ
ผมเจาะ6นี่ขุด6 เมตรแต่ว่า สูบใส่หญ้าแต่ละเทื่อมันลง ขูด50 เซนครับมันคือ เบิดแรงนี่คือบ่พอเนี่ยแก
ก็เป็นรุ่น1แผงนะครับปั๊มครึ่งแรงนะครับตัวนี้ ไหลเรื่อยๆนะครับไม่เร่งรีบนะครับไปเรื่อยๆ งาน ตู้ control งานแผงนะครับแผงตั้งอยู่ตรงนู้นนะครับ570 วัตต์1แผงนะครับ งานตู้ เนี่ยครับ ฝั่งนี้สายไฟก็ลอยเข้ามาเข้าที่เนี่ยครับเดินท่อมาเข้ามาตู้ control สายดินก็เรียบร้อยนะครับ จบนะครับงาน เบอร์ติดต่อนะครับฝากเบอร์ติดต่อไว้085นะครับ0150915 Sattra Ubon Solarcell นะครับ